ขอล่างตรงๆเด้อตาไข่ คืองวด 36นะ เลขปิงปองลูกแรก หมายเลข 3ครับ เลขธูป เอ้ย เลขปิงปองลูกแรก หมายเลข 3ครับ หมายเลข 3 ไปลุ้นตัวที่สองครับ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สองแสบครับ สองแสบ ตรงๆเด้อ เลขสวยครับ เลขปิงปองลูกที่สองครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับ งวดวันที่ 2 พฤษภา 68 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะขอโชคตาไข่เนาะครับเนาะ งวดนี้บ่ว่าเลขธูปจะเป็นตัวใด เลขปิงปองจะเป็นตัวใด ก็ขอให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภา งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ถ้าผู้ใดเห็นเลขแล้ว ฝากหาซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวเลขมันสิอั้น เดี๋ยวมันสิหาเลขบ่ได้นะครับเนาะ แต่จังใดก็อย่าให้ตรงเลขอั้นดอก เพราะว่าตรงเลขอั้นยามใด ขาดทุนยามนั้นนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมารับโชคไปนำกันครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะครับเนาะ ลองครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ตัวเลข เดี๋ยวไปไหว้ตาไข่นำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม งวดที่ 2 พฤษภา 68 ครับผม ตาไข่เอ้ย สามตัวตรงๆเลยเด้อ ตาไข่มื้องวดนี้แม่ สามตัว สองตัว เอาเน้นๆ ตรงๆเด้อ ตาไข่เอ้ย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชค โค้งสุดท้ายละ งวดที่ 2 พฤษภา 68 เด้อตาไข่ ขอตรงๆ ขอตรงๆ ทั้งเลขธูปแล้วก็เลขปิงปองเด้อตาไข่ อิติ อิติ กุมาระไข่เจดีย์ พระมหาเถโร ลาภะ ลาภา ภวันตุเม สาธุ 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 ครับ เลขธูป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นตัวใด งวดที่ 2 พฤษภา 68 ครับ ตาไข่ เลขธูปวันนี้ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่ รางวัลที่ 1 เด้อ สามตัวท้ายตรงๆ เด้อตาไข่ ใครเข้ามาเห็นตัวเลขนี้ ก็ขอให้ได้มีโชคไปด้วยกันทุกคนทุกคนเด้อตาไข่ สาธุ สาธุ <laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับ เอาสองลูกเหมือนเดิมนะครับ สองลูกเหมือนเดิม ขอเป็นเลขล่างเน้นๆ ตรงๆ เลยนะครับเนาะ ขอแบบระบุเลยนะ ขอล่างตรงๆ เด้อตาไข่ คืองวด 36 นะ เลขปิงปองลูกแรก หมายเลข 3 ครับ เลขธูป เอ้ย เลขปิงปองลูกแรก หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 ไปลุ้นตัวที่สองครับ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สองแสบครับ สองแสบ ตรงๆ เด้อ เลขสวยครับ เลขปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลข 5 ครับ 35 ครับ 35 เลขปิงปองตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ 35 35 ครับ เลขปิงปอง เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับ ว่างวดนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดที่ 2 พฤษภา 68 เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 68 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 35 นะครับเนาะ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 8 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 สาธุ สาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ เลขปิงปอง 35 ครับเนาะ เลขปิงปอง 35 ธูปแตก บ่แน่เด้เนาะ ยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม ก็เบิ่งไว้นะครับเนาะ ไว้แต่พิจารณา ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ มักก็จั่งซื้อเอาเนาะครับเนาะ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ ผ่านได้ แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อปกติล่ะครับ ถ้าเลขตาไข่เลขหลวงปู่นี่บ่าวหน่องซื้อไว้ตลอดครับ บ่เคยขาด เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 สาธุ สาธุ ศรัทธามี บารมีเกิดครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 เนาะ แล้วก็เลขปิงปองบ่าวหน่องก็จับได้ 35 นะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 1 ครับ 81 81 เนาะ 81 นี่เลขงามอยู่เด้ หลายคนก็ให้บ่าวหน่องซื้อเลขตัวนี้ไว้อยู่เด้ 81 บ่ฮู้ว่าเลขดังมาแต่ทางใด แต่ว่าคุยกันหลายๆ คนเขาบอกว่าเขาซื้อเลข 81 71 61 เลขสามตัวนี่ล่ะ คนให้ซื้อ เดี๋ยวลองครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ซื้ออยู่แล้วเนาะ คันเป็นเลขตาไข่ครับ ธูปแตกข้างๆ ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ เลขปิงปอง 35 นะครับเนาะ สาธุ สาธุ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน บ่าวหน่องก็สิลงคลิปไว้ให้เบิ่งหมดทุกคนนั่นแหละครับผม ก็คอยติดตามนะครับเนาะ เพราะนี่เลขตาไข่หลายคนถามมาแล้ว หลายว่ามื้อใดสิขอ มื้อใดสิขอ มันใกล้มื้อแล้วเด้ว่าซั่น ครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ 81 ตัวที่ 3 ยังบ่ทันมาครับ เลขปิงปอง 35 สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ให้ไปแล้วคราวเดียวแป๊บเดียว เลขธูปตัวที่ 3 โอ้ เลขงามเลยครับ ธูปแตกอีกตรงเลข 8 เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 8 ครับ 818 818 บ่แน่ได้ครับ งวดว่างหัน 227 งวดว่างหัน 227 นี่สิเป็น 878 ก็ได้ 818 878 ได้เบิดครับ โอ้ เลขงามครับ เลขงาม เลขปิงปอง 35 เลขปิงปอง 35 ครับผม สาธุ สาธุ คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งตัวเลขที่บ่าวหน่องขอตาไข่นะครับเนาะ ครับ รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี เลขตาไข่งวดนี้ครับผม 81835 81835 เลขงวดว่างหันเบิ้ลหน้าเนาะครับเนาะ 227 งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะหามก็ได้ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เมิด ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกัน ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิด ตาไข่บ้านบ่าวหน่อง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดที่ 2 พฤษภา 68 81835 สวัสดีครับ